ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ ผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป และขอเสียงให้พี่ชายของผมคนนี้หน่อยนะครับผม
ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจ
ให้เธอครอบครอง
เพลงนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ขึ้นไปร้องเพลงกล่อมเพลงก่อนกับเขาแล้วเนี่ย เดี๋ยวชวนเขามาเล่นกับ Modern Dog หน่อยดีกว่านะครับ ขอเชิญเพียว เชิญโต้งด้วยดีกว่า อ้าวโต้งอย่างนี้ โอเค เพลงต่อไปนี้ เพลงนี้เป็น Request เป็น Choice ของ Polycat เลยนะครับ เธอ ทำให้ฉันนั้นได้แต่ฝันละเมอ คิดถึงแต่เธอตั้งแต่เช้า
ใจฉันมันคลั่งไคล้ในตัวเธอ และมีจิตใจที่สบาย และเราก็มองไป การเริ่มจะดูความหมายฉันจึงนั่งทางสบายใจที่ในตอนเธอใช้บอกฉันเป็นเพื่อนนักคนหนึ่ง แต่ไม่มีหนทางให้เป็นอย่างว่าที่เธอไว้ใจก็ดีเท่าไรไม่เสียเวลา อาจจะไม่ได้คำตอบคำถามทุกอย่างเมื่อเธอต้องถึงใคร นั้นฉันก็รู้ว่าเธอมีใจแค่ไหน และคนจงรักภักดีเชื่อฉันสักครั้งได้ไหมรักคนที่เขารักเรา แล้วเธอคือราชาแห่งการลงไปวาง วางเล็กๆใจ เล็กไว้แบบนั้นก็เธอแปล หมู่ดอกไม้ มากมายขนาดไหนเธอจึงได้ครอบครองรอยยิ้มที่สวยงาม เพราะได้เจอ ฉัน เลยคำสัญญาว่าจะรักษาไว้ฉันตลอดหา ตอนแยกทางมันไม่ เมื่อเธอหายไปและเมื่อไรเธอจะย้อนคืนมาหา รักในครั้งนี้ยังไม่จบลงใช่ไหม เปิดมันฟ้าด้วยกันอย่าปล่อยให้เป็นแบบนั้นได้โปรด รักใครมาสักหนึ่งคน และคนนั้นเขาจะไป ใจ ขอแค่สักครั้งที่อย่างน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย ตาของเธอมีสายตาแบบเดียวกับฉันที่มองกันตลอดมาแปลว่าความอบและห่วงใย ที่สุด ขอมอบเพลง ลมที่พัดปลายผมปลิวเป็นบ้า มีคำถามว่าดูโอเคหรือเปล่า อย่าลืมส่งยิ้มแบบนี้ให้เขาทดลอง จะดูดีที่สุดแล้ววันและตัวกับฉันยังมองมันลงมาแต่ว่ารักหมดหัวใจ แค่ความรักของเขา ทำให้
ใช่ครับ
เหมือนเป็นงานที่ ทะเลทะเลอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้
ที่เสม็ดครับ
เหมือนกับที่เขา support เรามานานมากๆนะครับรู้สึกปลื้มใจอย่างมาก แล้วก็คุณเพียวตนาเบกนะครับเขาสามารถเล่นเพลง Modern Dog ได้ทุกเพลง
ครับผมเรียกได้ว่าถ้าเอามีดเนี่ยครับ
เอามีดมาทำไมฮะ
มากรีดเนื้อผมนะครับ
กรีดเนื้อคุณ เลือดไหลออกมาเป็น Modern Dog
เป็นแผลสิครับต้องไปโรงพยาบาล เป็น Modern Dog ครับผม
ขอบคุณงานไหมฮะถ้าเล่นมุกแบบนี้นะฮะ
ขอบคุณงานครับ ครับผมวันนี้ขอบคุณ RAINING CATS & DOGS นะครับคอนเสิร์ตนะครับวันนี้ทุกคนสุดยอดมากครับแล้วก็แถมเรายังได้เล่นกับซุปเปอร์ไอดอลในดวงใจอีกทีนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ของเราในทีหน่อยครับ
รัก
ตั้งแต่ และมัน
ที่เป็นคำตอบ ใน
ต้องโด่งดังแค่
สุดยอดฉันน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจเลยเชื่อตัว Oh yeah Oh yeah อยากให้เธอรู้ ให้เธอ เช็ดน้ำตาที่อ่อนล้าอย่าเอามาทำร้ายใจเธอ และไม่เคยทำให้เธอต้องร้องไห้เลยอยู่เขา คอยดูแลคอยเอาใจดีแค่ไหน แค่นี้เอาไปวัน น้อยเธอไม่รู้ใจก็พอจะเข้าใจ เธอ แค่เป็นคนได้ครองใจเธออย่างนั้น มีคนเดียวที่เธอไม่ยอมไม่ทนเจ็บช้ำ ทำไมรู้ใจก็พอ เธอเป็นคนเดียวที่ไม่ควรเสียใจ ให้ไปร้อง Happy birthday ให้ฟังอีกแล้ว และเธอ และวันสำคัญแบบไหน ที่เธอรัก I want you baby I want you และก็รู้
โลกสดใสนี่ด้วยมาลัยของ ว้าว ดีใจมากครับได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนี้มาเป็น 3 ปีแล้วเนาะ เพลงนี้ชื่อกะลา โลกเป็นวุ่นวาย ใครกันที่จะชี้ แก้ต่าง ออกจากกะลาให้รู้ว่ามัน จากวันนี้จะไม่เสียใจ อย่าบอกว่าเธอเสียใจ ตอนนี้ไม่เคยจะสนใจ ก่อนไหมที่มันมี สิ่งใด ในวันนี้จะไม่เสียใจ Wow.